เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆ หลายคนเนี่ยต่างแห่ส่งกำลังใจแล้วก็เป็นห่วงกันเป็นอย่างมากเลยนะครับ เมื่อล่าสุดได้มีการรายงานว่าพระเอกหนุ่มช่องดังนะครับได้ออกมาโพสต์ชี้แจง หลังป่วยเป็นโรคหน้าเบี้ยวครึ่งซีก ตาและปากขยับไม่ได้ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ทราบสาเหตุอย่างแน่ชัดนะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าอาจจะเกิดจากการติดเชื้อพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าอาจจะเกิดจากความเครียดสะสม เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับทำเอาแฟนๆ หลายคนต่างแห่ส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะครับ เมื่อล่าสุดทางด้านพระเอกหนุ่มช่องดังนะครับอย่างหนุ่มทัศน์กิติทัศน์แก้วอุทัยพระเอกหนุ่มละครเวทีดังอย่างมนรักลูกทุ่งทองกวาวเดอะมิวสิคัลสังกัด Workpoint Entertainment นะครับได้ออกมาโพสต์ใน Instagram ส่วนตัว แจ้งข่าวอาการป่วยล่าสุดนะครับที่เรียกว่าโรค Bell's palsy นะครับหรือว่าเส้นประสาทใบหน้าอักเสบครึ่งซีก โดยเจ้าตัวนะครับได้ออกมาโพสต์ระบุว่า สวัสดีครับ โพสต์นี้ผมขอแจ้งข่าวอาการป่วยนะครับ ตอนนี้ผมมีอาการของโรค Bell's palsy หรือเส้นประสาทใบหน้าอักเสบครึ่งซีก เป็นการอักเสบของเส้นประสาทที่ไปควบคุมกล้ามเนื้อใบหน้า ส่งผลกระทบต่อการเคลื่อนไหวของใบหน้าฝั่งซ้าย ผมเริ่มมีอาการตั้งแต่วันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมา และได้ไปตรวจ และตอนนี้ก็ได้อยู่ในความดูแลของคุณหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยจากการวินิจฉัยของคุณหมอผู้ดูแล คุณหมอได้แจ้งว่า ในเคสของผมอาการไม่รุนแรง คาดว่าน่าจะหายเป็นปกติภายใน 2-3 สัปดาห์ และยังสามารถทำงานได้ตามปกติครับ ส่วนสาเหตุของการเป็นโรค Bell's palsy ยังไม่ทราบสาเหตุอย่างแน่ชัด อาจจะเกิดจากการติดเชื้อไวรัสบางชนิด การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ รวมถึงความเครียดสะสมนะครับ ผมขอขอบคุณทุกคนที่สอบถามอาการเข้ามาด้วยความเป็นห่วง และขอขอบคุณกำลังใจจากทุกคนนะครับ ยังไงขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ หากรู้สึกมีความผิดปกติ แนะนำให้รีบไปปรึกษาคุณหมอ เพื่อทำการรักษาอย่างรวดเร็วนะครับ โดยทั้งนี้นะครับหลังจากที่หนุ่มทัศน์ได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวอาการป่วยดังกล่าว ก็ได้มีคนบันเทิงนะครับรวมถึงแฟนคลับจำนวนมาก เข้ามาแสดงความเป็นห่วงรวมถึงส่งกำลังใจให้กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะครับทางทีมข่าวก็ต้องขอร่วมเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ และขอให้หนุ่มทัศน์หายจากอาการป่วยภายในเร็ววันด้วยนะครับ